สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ เรามาติดตามการแข่งขันทางฟากฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ การแข่งขันของทีม High Pass Expressway สโมสรต้นสังกัดของโมเมธนชาสุขสดทำการแข่งขันกับทีมฮึงกุกไลท์อินชัวรันนะคะการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะเป็นทางฮึงกุกไลท์ค่ะที่สามารถเอาชนะ High Pass Expressway ไปได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าสื่อของเกาหลีใต้หลายๆสื่อนะเขาก็รายงานข่าวออกมานะคะว่ายากที่จะคาดเดาที่จะได้เห็นผลการแข่งขันแบบนี้ นั่นก็หมายความว่าเขานั้นนึกไม่ออกเลยหรือว่าไม่ได้คาดเลยว่าฮึงกุกจะสามารถเอาชนะ High Pass ได้ เพราะว่า High Pass นั้นเอาชนะติดต่อกันมาหลายนัดมาก แล้วก็เป็นทีมอันดับหนึ่งเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดณเวลานี้ แต่ก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับทีมฮึงกุกไลท์อินโชรันนะคะ โดยที่สื่อของเกาหลีใต้สื่อแรกค่ะ เขาได้เขียนรายงานข่าวนะคะ โดยที่เขาพาดหัวข่าวเอาไว้ค่ะว่า การแข่งขันระหว่าง High Pass Expressway และฮึงกุกไลท์อินชัวรันในรอบที่สี่จะเป็นอย่างไร เพราะว่าฮึงกุกไลท์พัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด เขาเขียนเอาไว้แบบนี้ค่ะ สื่อของเขาได้เขียนรายงานเนื้อหาข่าวเอาไว้นะคะว่า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกฤดูกาลปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก ระหว่างทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์และทีม High Pass Expressway เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า High Pass Expressway นั้นไม่สามารถที่จะรักษาชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากทางฮึงกุกไลท์อินชัวเรนสามารถที่จะมีเกมรุกได้เหนือชั้นมากกว่า High Pass Expressway สื่อของเกาหลีใต้เขาเขียนรายงานเอาไว้แบบนี้ค่ะ โค้ชคิมจองมินค่ะ ซึ่งเป็นโค้ชของทาง High Pass Expressway นะคะ ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมการแข่งขันด้วยค่ะ โค้ชคิมอธิบายถึงสาเหตุของความยากลำบากในการแข่งขันกับทีมฮึงกุกไลท์อินชัวเรนเอาไว้ว่าคู่ต่อสู้ของทางฮึงกุกไลท์อินชัวเรนนั้นมีรูปร่างที่สูงและมีการโจมตีจากตรงกลางได้ดี ตัวบล็อกกลางของทีม High Pass Expressway นั้นอายุยังน้อย และดูเหมือนว่าประสบการณ์ยังไม่สามารถที่จะรับมือกับทีมคู่ต่อสู้ได้ และโค้ชคิมก็ยังพูดต่ออีกด้วยนะคะว่ามือเซตในทีมของเราไม่สามารถที่จะกระจายบอลได้อย่างลงตัว แม้ว่าเกมรับบอลของเราจะเหนือกว่าฮึงกุกไลท์อินชัวรันก็ตาม นี่ก็หมายความว่าโค้ชคิมนะคะตำหนิไปที่ตำแหน่งเซตเตอร์ค่ะ โค้ชบอกว่าตำแหน่งเซตเตอร์นั้นยังไม่สามารถกระจายบอลได้อย่างดี คือเหมือนจ่ายบอลไปทางไหน คู่ต่อสู้ก็อ่านเกมออก อ่านเกมทันแล้วนะคะ ว่าจะจ่ายไปโมมาว่าต่อไปเดี๋ยวเขาจะต้องจ่ายไปโมเม ต่อไปเขาต้องจ่ายมา เอ็ม บี แน่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ โค้ชคิมก็เลยบอกว่าอยากจะให้เซตเตอร์ของทีมตัวเองเนี่ยได้ปรับปรุงการกระจายบอลของเซตเตอร์ให้มากกว่านี้ค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ โค้ชคิมก็ได้กล่าวต่ออีกด้วยนะคะว่า ในจังหวะที่ทีมของเรามีโอกาสรุกอย่างชัดเจน แต่กลับกลายเป็นว่าการกระจายบอลหรือแม้แต่การรุกของตัวรุกไม่สามารถที่จะทำคะแนนได้อย่างเต็มที่ ผมพยายามเน้นย้ำกับนักกีฬาของผมว่าให้จ้องมองไปที่สมาธิของตัวเองตลอดเวลา อย่าหลุดโฟกัส และเราต้องรู้หน้าที่ของเราว่าต้องทำอะไร นี่แหละค่ะคือสิ่งที่โค้ชคิมจองมินได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังจากจบเกมนะคะนอกจากนั้นค่ะสื่อของเกาหลีใต้นะคะก็ได้ไปสัมภาษณ์โทโมโกะโยชิฮาระนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของทางฮึงกุกไลฟ์อินชัวเรนซ์ค่ะโค้ชโทโมโกะนะคะก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าจิตวิญญาณนักกีฬาในทีมของฉันนั้นถูกท้าทายช่วงนี้นักกีฬาในทีมของฉันกำลังมุ่งมั่นและพยายามที่จะเป็นผู้ท้าชิงที่ดีเสมอทุกเกมมีความสำคัญและมีความกดดันอย่างมากดังนั้นฉันจะเน้นย้ำให้นักกีฬาของฉันทุกคนต้องรับรู้ถึงความกดดันนั้นและต้องพยายามเล่นให้เหมาะสมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งมากขึ้นนี่คือสิ่งที่โค้ชโทโมโกะได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะสื่อเกาหลีใต้รายงานต่อเนื่องค่ะบอกว่าฮึงกุกไลฟ์อินชัวเรนซ์ระบุว่าการพัฒนาหรือการเติบโตของทีมนั้นถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างมากและหลังจากที่ผลการแข่งขันนั้นมันไม่ค่อยดีในช่วงที่ผ่านมานักกีฬาและทุกคนในทีมจึงได้คุยกันใหม่ว่าเมื่อเรามาเริ่มต้นปีนี้แล้วเราจะต้องพยายามทำลายอุปสรรคทุกอย่างที่ผ่านมาให้ได้เราจะต้องก้าวผ่านความยากลำบากของเราไปให้ได้โค้ชโทโมโกะกล่าวต่ออีกนะคะว่านักกีฬาทุกคนเริ่มเข้าใจรูปแบบของการเล่นวอลเลย์บอลที่โค้ชต้องการและโค้ชก็กล่าวเสริมด้วยนะคะว่าสิ่งที่น่ายินดีก็คือคิมดาอึนนั้นเป็นตัวเลือกในการโจมตีได้ดีเลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นค่ะโค้ชก็ยังชื่นชมรีเบคก้านะคะว่ารีเบคก้ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีจิตใจที่โฟกัสกับการเล่นวอลเลย์บอลมากขึ้นศักยภาพของเขานั้นมีอยู่แล้วเพียงแต่เขายังไม่สามารถที่จะดึงหรือเค้นมันออกมาได้อย่างเต็มที่และณเวลานี้ฉันเชื่อมั่นในรีเบคก้าโค้ชได้พูดเอาไว้แบบนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการแสดงความมั่นใจให้กับนักกีฬาในทีมของตัวเองได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะคำพูดเหล่านี้เนี่ยแต่เชื่อว่าพอนักกีฬาได้ฟังหรือได้ยินไปแล้วเนี่ยเขาจะมีพลังกายพลังใจอย่างมากแน่นอนค่ะส่วนทางฝากฝั่งโค้ชคิมจองมินนะคะนอกจากจะมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเซตหรือว่าเอ่อยังไม่พอใจในประสิทธิภาพของนักกีฬาตัวเองสักเท่าไหร่แต่โค้ชก็ให้กำลังใจนักกีฬาในทีมของตัวเองค่ะโค้ชบอกว่าในนัดหน้าที่เราจะเจอกันกับคู่ต่อสู้อย่าง ไอ บี เค Altos โค้ชมองว่าทีมของเราจะสามารถแก้ไขข้อบกพร่องและมีการปรับจูนที่ดีกว่านี้โค้ชมองว่านักกีฬาของโค้ชทุกคนนะคะมีศักยภาพอยู่แล้วเพียงแต่บางทีนั้นการที่ทำอะไรซ้ำเดิมไม่มีความหลากหลายมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเวลานี้ค่ะและสื่อของเกาหลีใต้ก็ได้มาสัมภาษณ์โค้ชคิมจองมินต่อด้วยนะคะว่า โค้ชคิมจองมินน่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับโค้ชชาสังฮยอนแล้วนะ ว่าโค้ชชาสังฮยอนนั้นเพิ่งได้รับตำแหน่งให้เป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติ โค้ชคิมจองมินจะมีอะไรกล่าวถึงโค้ชชาสังฮยอนหรือไม่ โค้ชคิมจองมินก็ได้กล่าวด้วยนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่มันก็มาพร้อมกับภาระที่หนักหน่วง เพราะการเป็นโค้ชในระดับประเทศนั้น มันจะต้องรับผิดชอบหลายภาคส่วนแต่โค้ชคิมจองมินก็ได้กล่าวต่ออีกค่ะว่าแต่เพื่อนผมคนนี้เป็นคนที่ขยันและมีความตั้งใจมาก ดังนั้นผมคิดว่าเขาจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้เป็นอย่างดี นี่แหละค่ะคือสิ่งที่สื่อของเกาหลีใต้ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะคะสำหรับผลการแข่งขันระหว่างทีม Hi Pass Expressway แล้วก็ทีมฮึงกุกไลฟ์อินชัวแรนนะคะก็เป็นทางฮึงกุกไลฟ์อินชัวแรนค่ะที่สามารถเอาชนะ Hi Pass Expressway ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะคะด้วยสกอร์ทั้งหมดคือ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ค่ะ คือผลการแข่งขันนะคะมันก็จะมีจังหวะสูสีกันค่ะ คะแนนเนี่ยไม่ได้ต่างกันเวอร์วังเลยนะ จะมีแค่เซตที่สี่เท่านั้นเองที่ผลการแข่งขันมันต่างกัน คือทาง Hi Pass Expressway ไม่สามารถทำแต้มไปแตะ ยี่สิบ แต้มได้นะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์ในแมตช์ต่อๆไปเนาะ เอาละค่ะ เรามาดูสถิติหลังเกมกันบ้างนะคะฮึงกุกไลฟ์อินชัวแรนนะคะ มีประสิทธิภาพการโจมตีอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก ค่ะ ส่วนทาง Hi Pass อยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้า ค่ะ แล้วก็ Attack Score เท่ากันนะ หกสิบเก้า นะคะ Blocking นะคะ ก็คือการบล็อกทางฮึงกุกเนี่ยมากกว่าได้ หก Hi Pass ได้ ห้า ค่ะ ส่วนการขุดบอลนะคะ ทางฮึงกุกนั้นขุดได้ดีกว่าค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด Hi Pass เจ็ดสิบสอง ค่ะ แล้วก็เรื่องของการรับบอลนะคะ ปรากฏว่าเป็นทาง Hi Pass ค่ะ รับได้ดีกว่า สี่สิบสี่ ส่วนทางฮึงกุกนั้น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่ารับบอลได้ดีกว่า แต่โจมตีแล้วไม่สำเร็จนะคะ ทางฮึงกุกนั้นโจมตีได้สำเร็จมากกว่า เขาก็ได้รับชัยชนะไปค่ะ เอาละค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ